สวัสดีจ้า วันที่สามเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบสี่ แม่พลอยได้มาการบูชาเจดีย์หลวงตามหาบัว จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อแม่พลอยมาถึงก็จะมีประมาณนี้ที่ทำให้สื่อให้เราได้รู้ว่าแต่ก่อนแม่พลอยจะเห็นแต่รุ้งกินน้ำอยู่บนฟ้า แต่วันนี้แม่พลอยเห็นรุ้งมากินอยู่ที่สระนี้โดยตรงแบบสวยสดงดงาม แบบนี้ให้แม่พลอยได้เห็น และก็ไม่ใช่ว่าแม่พลอยเห็นคนเดียว ไปพร้อมกันสามคนก็ ก็คือพาลูก แล้วก็แม่วิไล แล้วก็แม่พลอยนะคะ ก็คือถามพระลูกว่าลูกเคยเห็นเส้นนี้ไหม พระลูกก็บอกว่าไม่เคยเห็น ทุกๆคนก็เห็นที่ว่ารุ้งกินอยู่บนฟ้า แต่นี่ทำให้แม่พลอยได้เห็นชัดเห็นแจ้ง รุ้งสวยๆงามๆมากินน้ำสระนี่เนาะ เป็นงดงามอีหลีอีหลอ แม่พลอยขนลุกขนพองหมดเด้อพี่น้องปองไป คือแบบว่าตรงนี้ก็เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนชาวพุทธของเราเคารพได้นับถือ ก็คือพระธาตุเจดีย์ของหลวงตามหาบัว จำลองแล้วก็ก่อสร้างขึ้นมาเหมือนพระธาตุนครหลวงเวียงจันทน์เปียบเลยนะคะ จะประมาณนี้เด้อพี่น้อง งามบ่จ้า บ่เคยเห็นเด้ ลุงกินน้ำตอนบ่ายสามโมงกว่าๆเด้อจ้านี่นะ สามโมงกว่าๆ แดดร้อนแฮงนะคะ ก็แม่พลอยก็จะได้เห็นอานุภาพ และรู้ว่าแม่พลอยทำดี และก็เชื่อในบุญที่ตนเองได้กระทำมา ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามองไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็น ก็อาจจะมาแสดงทำให้แม่พลอยได้รู้ได้เห็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆคะ ก็จะประมาณนี้แหละ มื้อนี้แม่พลอยก็ได้เก็บคลิปสวยๆงามๆ เป็นประวัติศาสตร์ ลุงกินน้ำในสระตอนบ่ายสามโมงกว่าจะเข้าสี่โมงเย็นนั่นเองเด้อจ้าพี่น้องปองไป ใครเห็นคลิปนี้แม่พลอยก็ขอให้ทุกท่านและทุกคนมีความสุข และก็ให้เชื่อในบาปบุญคุณโทษทุกๆคนทุกๆท่าน ได้กระทำในภพนี้ชาตินี้เนาะ ทุกคนเฮาเนี่ย เกิดมาล้วนแต่มีกรรมเด้ มีทั้งกรรมดีและกรรมบ่ดี มีทั้งบุญแล้วก็มีทั้งบาปที่ติดตัวเฮามาตั้งแต่อดีตชาติเนาะ ดังนั้นให้ทุกคนเชื่อในบาปในบุญนั่นแหละนะคะ ดังนั้นแม่พลอยก็จึงว่าฝากให้ทุกคนนะ คิดดีพูดดีทำดีนะคะ กายวาจาใจนั่นเองนะคะ กายก็เราก็ไม่ทำผิดศีลห้านั่นเองนะคะ ใจแล้วก็คือใจบริสุทธิ์นั่นเองนะคะ วาจาก็เราไม่พูดปด ไม่พูดโกหกส่อเสียดให้คนอื่นเสียหายนั่นเองนะคะ ดังนั้นเรายึดมั่นสิ่งที่ดีๆนี้ไว้กับตัวเราทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีสิ่งดีๆตามมาให้เรานั่นเอง แม่พลอยไม่ใช่เป็นคนเก่ง ไม่ได้เป็นคนมาสอนให้ใครทำตาม และมาบอกให้คนนู้นคนนี้ทำตามไม่ใช่ เพียงแม่พลอยเตือนสติเตือนใจตนเอง ให้ทำแต่สิ่งดีๆ ให้พูดแต่สิ่งดีๆนะ ทุกวันนี้แม่พลอยจึงทำเท่าที่แม่พลอยทำไหว ช่วยเท่าที่แม่พลอยช่วยได้ ให้เท่าที่แม่พลอยให้ไหว ดังนั้นแม่พลอยไม่ทำให้ใครเดือดร้อน สาธุค่ะ